คือเรื่องเล็กๆน้อยๆอะค่ะพระเจ้าก็ช่วยเรานะ ก็มาขอบคุณพระเจ้านะคะเป็นเรื่องกล้วยกล้วยแต่ไม่กล้วยก็เป็นเรื่องกล้วยที่บ้านนะคะที่บ้านเป็นคำพยานกับยายน้อยนะคะที่บ้านกล้วยออกลูกใหญ่มากเลยค่ะหวีหนึ่งก็มี ทลายเขาเรียกอะไรอะเครือหนึ่งนะคะมีสิบหวีค่ะคราวนี้พอมันออกมาปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเราอยากไปขายแล้วเพราะว่ามันใหญ่ เอามาแจกก็บ่อยแล้วนะคะเราก็ยังไงดีนะเราก็ไปฝากเราไม่เคยเป็นแม่ค้านะเราไปฝากร้านข้างบ้านเราด้านหน้าค่ะแต่เราก็ เราก็โดนเขาแบบว่า แบบแบบรับจริงนะคะแต่เราไปไปถามแม่ไปเราไปฝากวันเสาร์อย่างเงี้ยค่ะแม่ก็ไปถามวันพุธว่าโอเคขายได้เท่าไหร่แล้วเงี้ยเขาบอกว่าไม่อยู่แล้วลูกสาวเอาไปขายโอเคเราก็ไม่เห็นนะคะแล้วพอปูก็ไปอีกวันประมาณสักวันพฤหัสมั้งเราไปอีกเขาบอกว่ายังไม่กลับมาเลยเดี๋ยววันศุกร์ค่อยมาดูวันศุกร์เราก็ไปอีกนะคะมันอยู่หน้าบ้านเราเองเราก็ไปอีกเขาบอกขายหมดแล้วแต่แต่เดี๋ยววันเสาร์ค่อยมาเอาเงินตอนเช้า เราก็เอ๊ะอะไรขายหมดแล้วทำไมไม่ให้ตังค์เราเราก็กลับบ้านไปนะคะมันก็ไม่มีอะไรคราวนี้เครือที่สองมันออกอีกเมื่อวันเสาร์นี่มันมีสองต้นนะคะมันออกอีกเราก็ตั้งใจว่าเราจะไม่ไปขายร้านนี้แล้วแต่เรายังไม่แพลนร้านอื่นเลยค่ะแต่เราตัดลงมาแล้วเมื่อวานเนี้ยตอนเช้าเราก็บอกแม่เอาไงดีเนี่ยมันเยอะด้วย ตกลงว่าไปร้านเดิมแล้วกันแล้วก็จริงๆตอนเราบ่นเราก็มีอธิษฐานนะคะพระเจ้าก็ช่วยนะคะรอบนี้คนที่รับคนเดิมอ่ะไม่อยู่ค่ะ เขาอาบน้ำอยู่แล้วก็ญาติเขาอยู่อีกคนนึงเขาก็วิ่งไปถามว่ารับไหมน้องคนเดิมมาส่งเขาก็บอกว่ารับแล้วเขาก็ญาติเขาก็เลยถามว่าเนี่ยมันมีห้าหวีน้องจะยังไงก็บอกว่าหวีมันใหญ่นะพี่พี่ขายขายได้ถึงสามสิบเลยแต่จะขายจะขายส่งอ่ะเราบอกว่าเราจะเราขายยี่สิบบาทห้าหวีก็ร้อยหนึ่งเขาก็หยิบเงินในกระเป๋ามาให้เราเลยเราก็รับไว้เราก็ไม่ได้คิดอะไรนะแต่เราก็ขอบคุณพระเจ้ารอบนี้ได้เลยอ่ะไม่ต้องไปสามสี่รอบแล้วขับรถไปซื้อกาแฟนะเราก็คิดใจโอ้พระเจ้าพระเจ้าคงฟังเรากับแม่บ่นนะว่าเราไปทวงเงินหลายรอบมากเลยอ่ะแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะก็คือเรื่องเล็กๆน้อยๆอะค่ะพระเจ้าก็ช่วยเรานะคะบางครั้งเราไม่ได้คิดว่าโอ้พระเจ้าไม่สนใจเล็กๆเรื่องกล้วยๆก็สุดท้ายก็เป็นเรื่องกล้วยจริงๆค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ